ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เพื่อไทยโรยรา โผล่มาทีก็สะเทือน วันนี้ สิบ กรกฎาคม ขุนศึกฝั่งธนโวยลั่น เขย่าเพื่อไทยรับมีมติขับออกจากพรรคโดยด่วน นั่นคือลีลาของเฉลิมอยู่บำรุง ช่วงนี้พรรคเพื่อไทยต้องรับทั้งศึกในศึกนอก ที่สำคัญศึกในชักจะมาที จนเริ่มเห็นความเปราะบาง พรรคเพื่อไทยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม ซ้ำร้ายยังอยู่ในช่วงขาลง สัปดาห์ก่อนแดงระดับบิ๊กวรชัยเหมะเขย่าไปรอบหนึ่ง ชนนายกเศรษฐาไปเต็มๆ สอนนายกทำงานมันก็มีหลายแง่มุมครับ มุมหนึ่ง ระดับวรชัยเหมะถือว่าห่างชั้นนายกเศรษฐาจะสอนอะไรได้ แต่อีกมุมถึงขนาดต้องให้วรชัยเหมะเตือน แสดงว่านายกกำลังแย่แล้ว ทำงานไม่เข้าตา เพื่อไทยกับเสื้อแดงในอดีตคือก้อนเดียวกัน มีนายคนเดียวกัน สู้เพื่อคนคนเดียวกัน แต่วันนี้ถึงทางแยก กวนหมอเหวงป้าธิดา หันไปใส่เสื้อสีส้มเรียบร้อยแล้ว แต่ยังคงเป็นเพียงส้มชายขอบ ความรุ่งเรืองเทียบไม่ได้กับยุคที่สวมเสื้อแดงเรียกร้องความเป็นธรรมให้นายใหญ่ ขณะที่แดงอย่างวรชัยเหมะยังอยู่ในพรรคเพื่อไทย แต่สถานะถดถอยจากอดีต ไม่เข้าถึงศูนย์กลางอำนาจ ว่าไปแล้วเป็นสถานการณ์ที่ขัดและแย้งกับความเคลื่อนไหวของนักโทษชายทักษิณที่พยายามรวบรวมพลคนเสื้อแดงกลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง คำวิจารณ์นายกเศรษฐาของวรชัยเหมะเหมือนทุบเข้าไปในใจกลางรัฐบาล เท่าที่ผมติดตามการทำงาน เห็นว่าเป็นนายกที่ขยันลงพื้นที่เพื่อรับรู้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชน รวมถึงเดินสายโรดโชว์ประเทศไปทั่วโลก พยายามดึงนักลงทุนรายใหญ่ๆ และนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา การทำงานเช่นนี้ถือว่าเป็นนายกที่ขยันที่สุดคนหนึ่ง แต่วันนี้ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องเงินสดในระบบหายไป บ้านถูกยึด รถถูกยึด พ่อค้าแม่ค้าขายของย่ำแย่ขายของไม่ออก เชื่อว่าข้อมูลตรงนี้ท่านนายกรับทราบดีจากการลงพื้นที่จริง รวมถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลและนายกลดลงไปทุกวัน รวมไปถึงกระแสของพรรคเพื่อไทยที่ลดลงไป ผมเลยมองว่า แนวทางการทำงานที่ผ่านมาของท่านนายกด้วยความขยันอดทนแต่ไม่เร็วพอที่จะทำให้ประชาชนพึงพอใจได้ ผมเชื่อว่าข้อมูลความเป็นจริงนายกมีเพียงพอแล้ว วันนี้จึงอยากให้นายกนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ปรับใช้ และทวงถามความคืบหน้าข้อสั่งการต่างๆที่เคยให้ไว้ในรอบเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมากับข้าราชการผู้ที่รับผิดชอบแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานว่าคืบหน้าไปถึงไหน มีอะไรต้องทำเพิ่มเติมบ้าง เพราะข้าราชการคือแขนขามือที่คอยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล อยากให้นายกแบ่งเวลาการลงพื้นที่มานั่งทำงานที่ทำเนียบเรียกข้าราชการมารายงานความคืบหน้านโยบาย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันลงพื้นที่โดยไม่เหลียวแลหลัง เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่มีอะไรต่างจากรอบปีที่ผ่านมา ประชาชนต้องการผลสำเร็จของนโยบาย ก็ถึงเวลาแล้วที่นายกต้องเร่งขันน็อตกำชับตรวจการบ้านไม่ใช่สั่งแล้วสั่งเลย สิ่งที่ผมพูดมานี้ในฐานะคนในบ้าน แม้บางอย่างอาจระคายหูแต่อยากให้รู้ว่าความคิดเห็นของผมคือความคิดเห็นของคนที่เป็นมิตรไม่มีเจตนามุ่งร้ายแอบแฝง ผมต้องการให้รัฐบาลเดินหน้าได้ปากท้องประชาชนจะได้กินอิ่มให้พรรคเพื่อไทยของเราจะได้กลับมาเป็นที่นิยมชมชอบใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจวันนี้ขอเป็นยาขมบอกปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนให้ถึงนายก ครับ ความตกต่ำของพรรคเพื่อไทยคนในก็รับรู้ไปพร้อมกับคนนอก เช่นเดียวกับการบริหารราชการแผ่นดินของนายกเศรษฐา ที่ยังหาผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ นอกจากภาพของความขยันในการเดินทางไปต่างประเทศและการลงพื้นที่จังหวัดต่างๆคนในเองก็มองเช่นเดียวกับคนนอก ขยันแต่ทำงานไม่เป็น เมื่อนักโทษชายทักษิณต้องการแรงสนับสนุนจากคนเสื้อแดงเสียงเตือนของวรชัยเหมะครั้งนี้จึงดูไม่กิ๊กก๊อก เอาไปต่อรองได้สมน้ำสมเนื้อทีเดียว ความเสื้อแดงไม่ทันหายความเฉลิมเข้าแทรก เฉลิมอยู่บำรุงท้าเพื่อไทยขับออกจากพรรคบานปลายมาจากเรื่องวันเฉลิมลูกรักมีความสนิทสนมกับบิ๊กแจ๊ส สร้างความกระอักกระอ่วนใจให้คณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทย ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่น้าเหลิมฟาดงวงฟาดงาใส่พรรคเพื่อไทย ซดเกาเหลากันตั้งแต่ช่วงยังไม่โหวตเลือกเศรษฐาเป็นนายกแล้ว มีเรื่องดราม่าถึงขั้นตัดขาดกับนักโทษชายทักษิณที่ไปพูดว่าเป็นคนกวนโอยทั้งพ่อทั้งลูกเลยไม่ให้ตำแหน่ง นายทักษิณเข้าใจผิด ผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณผมมีความสุขพูดอะไรระมัดระวังบ้างคุณใหญ่โตได้ในพรรคของคุณคุณไล่ผมออกสิ นึกถึงแก้คดีแปดคดีให้คุณแล้วผมคิดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัย แล้วเวลาใช้คำพูดถึงผมอย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้ามันไม่สุภาพ และมันก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน ผมจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิต ที่พูดมาทั้งหมดถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต ที่ผ่านมาผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวนายทักษิณ ผมสนิทเพียงนายทักษิณและคุณหญิงพจมานดามาพงษ์เท่านั้น แต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก มันสายเกินไปแล้ว นั่นครั้งก่อน มาครั้งนี้ เมื่อหนุ่มวันอยู่บำรุงลาออกแล้ว ผมจะอยู่ในพรรคเพื่อไทยต่อได้อย่างไร ก็เลยขอให้พรรคขับผมออกจากพรรคตามระเบียบพรรคการเมือง เพื่อจะได้ไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ ซึ่งขณะนี้มีพรรคการเมือง สองถึงสาม พรรคติดต่อเข้ามาแล้ว ยืนยันว่าผมตกได้ แต่ผมต่ำไม่ได้ ศึกในดูเหมือนยังไม่ใหญ่นัก เพราะแค่เริ่มต้น แต่มันกวนใจนักโทษชายทักษิณ รวบรวมเสื้อแดงยังมีปัญหา บ้านใหญ่บางบอนก็จะตีจาก และพรรคเพื่อไทยจะกลับมาแข็งแกร่งได้อย่างไร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty